สวัสดีครับผม นี่ผม Num Excavator ครับ ดูไอ้ตัวเล็กครับลงมาแล้วครับนี่ เจ้า PC เจ็ดสิบครับเมื่อกี้ลงมาจมครับให้เครนยกมาครับนี่ เอาไม้มารองครับ โอ้ โอ้โหอันตรายครับ ฝั่งนู้นเขายกมาแล้วครับ ไม้หลายต้นครับนี่ เอามารองครับนี่ โอ้ระวังหัวระวังหัว ระวังหัวนะ เสียท็อป เสียท็อป ดูดู ดูเสียท็อปครับดู ลีลาการพากย์นี่ไม่ต้องห่วงครับดู ก่อน โอ้ระวังโดนชนแมคโครครับเนี่ย เจ้าไอ้ตัวเล็กครับไอ้ตัวเล็กลงมา ลงมาเอาดินข้างแมคโครครับเนี่ย ดูแล้วดินน่าจะต้านเยอะครับเนี่ย ต้านแท็กครับเนี่ย ภารกิจกู้แมคโครจมครับ จมทีเดียวครับสองคันรวดครับนี่ ดูครับดูวิธีการเอาขึ้นจะเอาขึ้นยังไงครับ เมื่อกี้ไอ้ไอ้ตัวเล็กลงมาครับนี่ พี ซี เจ็ดสิบจมครับนี่ จมไม่เป็นไรครับตัวเล็กเครนยกรอยนะครับนี่ ว้าฝั่งนู้นก็มาแล้วครับ ต้นไม้ครับต้นไม้สามสี่ต้นครับนี่ นี่ครับเอาไว้รองเจ้า พี ซี เจ็ดสิบครับไว้รองแท็ก ไม่งั้นนี่จมด้วยกันครับ กลัวมันสไลด์ลงมาด้วยกันครับนี่ โอ้เจ๊แกสุดจัดครับนี่รุ้นครับนี่ แม่งฝนก็ตกครับนี่ เอาละครับฝนมาแล้วครับ เนาะ ฝนมาแล้วครับ ฝนตกแล้วครับ นี่เอาไม้มารองครับนี่ไม้มารองแท็ก อ๋อฝนหนาเม็ดแล้วครับนี่ โอ้เอาแท้บ่นี่
พี่อ่ะนี่พี่นี่
สงสัยมันเจียวแท้บ่นี่
ว่าดอกพี่เล่าหยอกก็ซื้อ
<laughs>
มาถ้าพี่ไปกินข้าวแล้วจ้า
ครับผมเอามาเยอะครับผมขอบคุณครับ โอ้ยจะเบิ่งตกมาเถอะ สงสัยต้องขึ้นนะครับฝนตกเริ่มแรงครับ โอ้ระวังดีดดีดหน้าผากตัวเองนะครับ โอ้ ไม่ไหวครับต้องเข้าร่มครับนี่ ปั่นแท็กแล้วครับ อย่าจมอีกก็แล้วกันครับนี่ ถ้าจมอีกนี่เป็นสามคันครับนี่ โอ้ฝนเริ่มลงเม็ดหนาครับเนี่ย เนาะ เดี๋ยวไปเอาร่มกันฝนก่อนพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม YouTube Num Excavator ครับหรือว่าสามารถรับชมได้ทางเพจ Num Excavator ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ